สวัสดีญาติธรรมทุกท่านครับ วันนี้ก็พบเจอกันอีกครั้งนะครับในช่องสามเณรพราหมณ์ channel วันนี้นะฮะก็จะมีพัสดุมานะครับ จาก นี่นะฮะเป็นของ คุณพี่นายน้อยนะครับผมจากช่องโนนสังหลงกรุงนะครับ ผมต้องขออนุญาตสงวน ชื่อแล้วก็สถานที่ที่ส่งมานะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ อันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเป็นผู้ถวายน้องเนนะครับ แม่ส้มถ่ายให้หน่อยครับ ให้พร
อายุโต พลโส ธีโร วัณณโต ปฏิภาณโต สุขัสสะทาตา เมธาวี สุขังโส อธิคัจฉติ อายุง ทัตวา พลัง วัณณัง สุขัญจะ ปฏิภาณโต ทีฆายุ ยสวา โหติ ยัตถยโส ปปัชชติ
สาธุ
สาธุสาธุ ขออนุโมทนากับพี่น้องสังด้วยนะครับ
ใน
นี่ครับเดี๋ยวผมจะให้แม่ส้มเป็นผู้แกะนะ แกะเลยจ้ะ
อย่า
สวัสดีครับทุกท่านเนี่ยฮะเรียบร้อยครับผมแกะมันเป็นที่เรียบร้อยนะฮะก็เป็น นี่ฮะ เป็นกล่องที่บรรจุมานะครับบรรจุเรียบร้อยมากนะครับ หีบห่อภายนอกสวยงามมากนะครับเมื่อกี้ผมไม่ได้บอกไปนะก็อุปกรณ์ก็ประมาณนี้นะครับผม เป็นที่เชื่อมต่อนะ ครับผมเป็นที่เชื่อมต่อแล้วก็เป็นที่เชื่อมต่อบลูทูธจากโทรศัพท์นะฮะมาที่ไมค์นะสายไมค์คุณพี่นายน้อยเนี่ยท่านบอกว่ายาว8 เมตรเลยนะครับเดี๋ยวผมจะต้องหาอุปกรณ์มาใส่นะแล้วก็ เหน็บไปที่เอวนะผมว่าน่าจะโอเคเลยครับ โอเคขอบคุณพี่ นายน้อยนะฮะจากช่องโนนสังหลงกรุงมากๆเลยนะครับที่คุณพี่ช่วยสนับสนุนช่องของสามเณรพราหมณ์ channel นะครับ ขอขอบคุณคุณพี่มากๆนะครับแล้วก็ขออนุโมทนาบุญกับคุณพี่ด้วยนะครับผม หลังจากนี้นะครับช่องของเรานะครับก็จะมีไมค์ ดีๆมาใช้นะครับต้องขอขอบคุณในความกรุณาของคุณพี่นายน้อยจากช่องโนนสังหลงกรุงอีกครั้งหนึ่งนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับก็จบเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ และพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีทุกท่านครับ